ก็บอกทางนั้นแล้ว บอกครูทางนั้นแล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปผมก็ไป
อืม
ถ้าถ้า
คือถ้าทุกคนบอกว่าไม่ไป แล้วใครจะไปล่ะครับ
ครับผม
นี่คือความตั้งใจ
นี่คือความตั้งใจครับ
ส่วนส่วนมากการไปอบรมเหล่านี้เขาเชิญมาหรืออะไรยังไงฮะ
ร้อยละเก้าสิบ
เขารู้จักเราจากในเว็บหรือว่าอะไรยังไงครับ
ผมก็คือส่วนใหญ่รู้จักในเว็บปากต่อปาก
ครับ
เขาจะเชิญผม แล้วก็มาบอก
อืม
ซึ่งก็มีกติกาอีก
ว่า
กติกาในการอบรมของผมเนี่ยครับหนึ่งต้องเป็นวันหยุด
อ๋อเพราะวันธรรมดา
ถ้าวันธรรมดาเด็กผมสำคัญกว่า
สอนหนังสือ
ครับ
นั้นเสาร์อาทิตย์หรือปิดเทอม
อืม
นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือต้องเป็นวันหยุด
ครับ
สองจะต้องไม่ถูกบังคับมา
ไอคนมาเรียนใช่ไหมฮะ
คนที่จะมาอบรมทำสื่อนี้
ไม่ไม่ใช่เกณฑ์มา
ไม่ใช่เกณฑ์มาไม่เอา ต้องมาด้วยใจ
ครับ
แล้วสามวันต้องได้เนื้อหายี่สิบหน้าขึ้นไป ข้อสอบออนไลน์สิบข้อขึ้นไป
อืม
เพื่อจะเอามาใส่ไว้ในนี้
อ๋อ
แล้วอาจารย์เอาเวลาจากไหนมาอัปเดตเว็บไซต์ของอาจารย์นะครับ
สี่ทุ่มถึงตีสอง
เพราะว่าอาจารย์จันทร์ถึงสุดเป็นครูสอนอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ออกอธิบาย
ครับ ก็สี่ทุ่มถึงตีสองครับ
ของทุกวัน
ทุกวันนะครับ
ทุกวัน
โอ้โห
ก็ต้องอัพข้อมูลขึ้นครับ
แล้วฮะ แล้วแล้วนอนตีสองตื่นเช้าไปสอนหนังสือ
ตีห้าก็สอนหนังสือครับ
อืมอาจารย์นอนน้อยดีนะ นอนตีสองตื่นตีห้า
ก็ก็ปีหนึ่งทำงานหยุดช่วงสงกรานต์กับปีใหม่
ครับ ครับ ครับ
เพราะไม่มีใครเชิญไป
อืม
เพราะจะไปเที่ยวกัน
ผมว่าเพราะเขาอยากหยุดเหมือนกันนะครับ
เขาก็อยากหยุดนะครับ ผมก็จะอยู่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 ในช่วงนั้น ซึ่งซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ย เป็นวิทยากรที่ผมคิดว่าผมมีความสุข
ครับผม
เพราะส่วนใหม่เขาจะถามผมว่าค่าวิทยากรเท่าไหร่
อ่าเขามีถามใช่
ใช่
มีถามถามเยอะ
ไหมเพราะว่า เชิญวิทยากรมามัน
ใช่ครับ
ใช่ครับเขาก็ต้องถาม
ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ผมก็ถามเขาว่า โรงเรียนมีตังค์เยอะไหม
อ่า
ถ้ามีตังค์เยอะ
แล้วถ้าเขาบอกไม่มีครับ
ถ้ามีตังค์เยอะแล้วไม่ให้ผมเนี่ยน่าเกลียด
อืม
เพราะผมต้องเอาตังค์มาทำ thaigoodview
ใช่
แต่ถ้าไม่มีแล้วคุณไปเอาเงินเด็ก
ครับ
ที่จะต้องพัฒนาเด็กมาให้ผมเนี่ย
ก็น่าเกลียดอีก
ก็น่าเกลียด มีหลายครั้งไปเสร็จ ผมไปอบรมอย่างเช่นที่ระยองเนี่ยที่เขาจะเมาเนี่ยพออมาเชิญผมไป
ครับ
ครับ
หกวันผมได้มาห้าร้อยครับ
เพราะโรงเรียนเขาไม่ค่อยมี
เงินผอด้วยครับ
อ๋อคือโรงเรียนอะไม่มีเลย
ผมก็คือ ไม่มีเงินครับ ผมก็ต้องเอาเงินคืนผอบอกไม่ต้องหรอกครับ แต่สิ่งที่ผมภูมิใจคือไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้น
ครับผม
ผมคิดว่าวิทยากรไม่ทราบว่าอย่างคุณสัญญานี่เคยไปเป็นวิทยากรแล้วได้อย่างผมไหมกลับมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเอารถปิกอัพไปเนี่ย กลับมานี่ได้ผลไม้เต็มหลังรถได้มะพร้าวมะม่วงทุกอย่างที่เขาไม่ได้ซื้อนะ
อ๋อ ครับ
จากบ้านเขานะเก็บมาใส่เต็มคันรถเนี่ย
ดีกว่าครับ ผมเต็มที่เคยได้เสื้อยืดนะฮะ
มันเป็นความรู้
เคยเป็นวิทยากรแล้วได้เสื้อยืด
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราภูมิใจแล้วเขาก็ทำแล้วเนื้อหาต่าง
ครับ
ๆ เนี่ยเขาก็มาให้เรา
อืม
มีครูที่ผมไปอบรมที่ฉะเชิงเทราเดือนกรกฎาคม
ครับ
อายุมาก ผมก็ถามว่าป้ามาทำไมอะ อายุเท่าไหร่แล้วป้า ป้าก็จะเกษียณตุลานี้แล้ว
ครับ
ผมก็บอกป้ากลับไปเถอะ เสียดายภาษีราษฎร
อืม
อยู่อีกสามเดือนก็เกษียณแล้วอบรมไปก็ไร้ประโยชน์ ป้าตอบผมว่า ดีสิ พอเกษียณปั๊บจะได้ทำสื่อมาให้อาจารย์อัพขึ้นบนเว็บ
เออ
ผมก็เลยบอกว่าอยู่ต่อ แล้วเขาก็ส่งให้ผมเยอะมากเลยครับ
อ่า
คือคือไปแล้วเราเจออะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมันเป็นความภูมิใจนะครับ เราก็เลยเอาเนื้อหาขึ้นมาใส่ คนก็ดู เราก็สุขใจ เงินก็หมดไปนะครับผม
นี่อันนี้คุณบิลเกตเขาประทับใจอาจารย์หรืออะไรยังไงฮะเล่าอธิบายภาพหน่อยฮะเหตุการณ์ที่ไป
คือ
โอ้บิลเกตนี่เจ้าของ
เจอกันเนี่ยฮะ
Microsoft
เจ้าของ Microsoft ครับ
ครับ ปีสี่แปดนะฮะ
พี่ครับผม
บุคคลที่รวยที่สุดในโลก
ไปเจอเขาได้ไงครับ
ก็พอดีผมได้รับรางวัลครู Innovative คือครูครูที่มีวิธีการสอน มีนวัตกรรมการสอนใหม่
นวัตกรรม
อืม
ๆ ใหม่ ๆเลยที่ไม่เหมือนใคร
ก็คือนี่แหละ
อย่างเนี้ยครับ
สอนเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่อง
สอนวิธีการที่มันไม่มีใครทำวิธีการทำ
เว็บไซต์ครับ
ครับผม
ก็มีอยู่แปดคนในประเทศไทยที่ได้รับปีแรก
อืม
บังเอิญคุณบินเกตมาเลย
ครับ
มามาแสดงวิสัยทัศน์ที่หอประชุมกองทัพเรือ
ออกเมื่อไม่นานนี่เองเนี่ย
2548 ครับ
สี่แปด
อ่า
เดือนมิถุนาครับ
สอง สองปีก่อน
ครับ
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 ก็ได้จังหวะเขาให้เชิญผมไปแปดคนเนี่ยไปสัมผัสมือกัน
ครับผม
ไปรับรางวัล ผมก็มอบของรางวัลให้ไอ้ของที่ระลึกไม่ใช่ของรางวัลครับ
ได้คุยอะไรกับคุณบิลเกตไหมครับ
ก็ก็ก็พยายามจะไม่ค่อยคุยครับ เพราะเราเก่งภาษาอังกฤษน้อย
อ๋อ
เขาถามเราก็ yes yes ไปก่อนแล้วครับผมโอเคโอเค ไปก่อนแล้วครับ ก็ก็คุยกันประมาณในแปดคนก็ใช้เวลาตอนนั้นเวลาเขาให้เราสิบนาทีเอง
ฮะ
ครับผม ใน
เวลาเขามีค่ามาก
ในเว็บไซต์ของอาจารย์ thaigoodview.com มีเกมออนไลน์ไหมครับ
มีครับ
เป็นเกมประเภทไหนครับ
เอ่อเกมที่เด็กเข้าไปเล่นแล้ว
ครับ
ฉลาดขึ้น มีความคิดมีการทำงานอย่างเป็นระบบ ว่าจากนี่แล้วควรไปไหนอย่างไร แต่ไม่มีความรุนแรงเลย
เป็นเป็นเกมที่เราสร้างขึ้นเองหรือว่ายังไงครับ
ก็ไปขอเข้ามาครับ
หมายถึงขอคนไทยหรือว่าขอชาติอื่นมา
ขอหลาย ๆ ที่เลยครับ
อ๋อ
อย่างเช่นของต่างชาติเราก็ไปก๊อปมาเลย แต่เขาแจกฟรีนะครับ
อืม
แล้วเราก็มาคัด
คือเราเลือกเกมที่เขาแจกฟรีและมีประโยชน์
จะ มีประโยชน์แล้วมาคัด แล้วก็จัดเป็นหมวดเป็นหมู่วาง
คนเข้ามาเล่นในส่วนนี้เยอะไหมครับ
เออเยอะครับ
เพราะเพราะหลาย ๆ คนจะมีความรู้สึกว่าเกมที่ให้ความรู้เกมที่ที่ที่ให้แง่คิดดี ๆ เนี่ย จะน่าเบื่อไหม
ก็คือผลปรากฏว่าเอาไปเด็กไปใช้เล่นแล้ว ทุกโรงเรียนเอาไปก๊อปไปกันใช้กันเยอะแยะเลยครับ
ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเกมที่ดีเกมที่ให้คุณค่ากับชีวิตเนี่ยเป็นเกมที่น่าเบื่อเสมอไป
ไม่จำเป็นครับ
มีเขามาปรึกษาอาจารย์ไหมฮะเรื่องเรื่องเด็กที่ติดเกมออนไลน์อะไรเงี้ยครับ
คือตั้งแต่ทำ thaigoodview มาที่หลายครั้งที่อยากจะเลิก แล้วก็มันมีกำลังใจเข้ามาโดยที่ว่าจดหมาย ผมมีอีเมลวันละเป็นร้อยมีโทรศัพท์นะครับมีจดหมายมีอีเมลบางฉบับที่อ่านแล้วเนี่ย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องถามเราด้วย
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปอบรมครูระดับประถม
ครับ
เขาก็เด็กผ่านไปสามวันเขากลับไปแล้ว
ครับ
เขาก็เมลมาถามผม เมลเด็กถามอะไรอาจารย์ขาอาจารย์จำหนูได้ไหมคะวันนั้นที่อาจารย์ไปอบรมให้หนูนะคะโอ้โห แล้วตอนนี้หนูตั้งเป็นกลุ่มเรียบร้อยแล้ว กลุ่มไม่เล่นเกมไร้สาระ เพราะผมบอกเขาไง
ครับ
ผมหนูมีสมาชิกเยอะแยะเลย แล้วตอนนี้ทุกคนก็จะทำตามที่อาจารย์ได้สอนไว้
อืม
แต่หนูไม่เข้าใจอยู่อย่างเดียวทำไมแม่ต้องให้หนูล้างจานด้วย เนี่ยครับ
นี่เด็กกี่ขวบฮะเนี่ย
ป .6 ครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องให้หนูล้างจานทุกวัน คือถ้าเด็กคนนี้ถามผมต่อหน้า ผมอธิบายได้ทันที
อ่า
เพราะผมจะมองสีหน้าเด็กออกว่าควรจะใช้คำตอบแนวไหนยังไงถึงเขาจะเกิดความรู้สึกที่ดีต่อครอบครัว แต่นี่ผมไม่เห็นหน้าเขาผมจำไม่ได้ว่าใคร
อืม
เป็นครั้งแรกที่ผมตอบอีเมลยาวที่สุดเกือบห้าหน้ากระดาษ
คือพยายามอธิบายใช่ไหมฮะ
ก็คือเล่าเรื่องชีวิตเราตั้งแต่เด็กนะครับ ว่าครูเนี่ยนะเคยตอนก่อนเนี่ยพ่อแม่แม่ครูนี่บังคับให้ครูทำกับข้าวล้างจานอย่างงู้นอย่างนี้ครูก็ไม่ชอบเลย
อืม
แล้วก็โวกเข้ามาจนถึงปัจจุบันโอ้ดีจังเลยปัจจุบันนี้ครูทำกับข้าวอร่อย อะไรอย่างนองเนี้ยก็ส่งไปเขาก็ตอบกลับมา หนูเข้าใจแล้วค่ะ